สวัสดีครับผมโต้งเองครับ มื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาครับ เข้าสวนครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนนะครับ สวนที่บ้านนะครับ เลี้ยงปลาครับ สระก็มีอยู่สองหนองครับ ตัวนี้เลี้ยงปลาร่วมครับ ปลาหลายอย่างครับตัวนี้ พริกก็มีนะครับ ในสวนส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยครับ นะครับกล้วยหลายครับ เครือนี้ใหญ่ครับยาวครับ สระปลานิลครับตัวนี้เลี้ยงปลานิล สองสระครับ เลี้ยงปลา อ๋อกล้วยงามครับครับปีนี้ เดี๋ยวต้นงามๆครับ เครืองามๆยาวๆเลยครับ อีกเครือหนึ่งครับ นี่ครับมะละกอกำลังงามครับ กล้วยสุกคาเครือแล้วครับ ตัดกล้วยได้เลย นะครับที่บ้านเฮา บ่อึดกินครับ สุกคาเครือครับ หวานนะครับกล้วย อืมหวานครับ เจ๊จุก
อิหยัง
เอาอีบอกกล้วยเอากล้วยมาขายให้
เอามาเบิ่งแหน่
หวีละถ้าเอาเบิดนี่ให้หวีละเศร้าแต่ถ้าเอาเอาบ่หลายหวีละเศร้าหา อืม ได้ยินนี่แม่ว่าเจ้าอยากได้กล้วยผมก็เลยเอามาให้
อืม
เอาเป็นร้อยยี่เนาะหกหวีขอยกินอันหนึ่ง <laughs> มันสุกนี่ลองชิมมึง ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยเงินขายกล้วย ซื้อให้หยังซื้อไว้หมูบ่
เรียนมาใหม่นะ คนนี้ใช้การแสดงได้นี่ การแสดง